แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของยูสวิสฟรังนะครับ ตัวสกุลเงินยูสวิสฟรังยังเป็นแนวโน้มนะครับ ของเทรนขาลงอยู่นะครับ ดังนั้น เราเทรดชุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวส่งราคา ครับทำ swing high ชุดนี้ ทำ swing low ชุดนี้นะครับ แล้วขึ้นแล้วก็กดเบรกลงตรงชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นชุดโดนนะครับ BOS ลงมาได้นะครับ เมื่อ BOS เสร็จนะครับ สัญญาณตรงนี้สังเกตนะครับ ตรงนี้เพิ่งจะทำสวิงขึ้นมาเป็น swing high แรกตรงนี้ ถ้าเราดูจากชุดในรูป ชุดนี้เป็นชุด swing high แรกนะครับ ดังนั้นสกุลเงินยูสวิสฟรังนั้น ยังอยู่ในแนวโน้มของเทรนขาลงอยู่นะครับ อ่ะเรายังให้ความสำคัญกับแนวรับ swing high ด้านแนวต้าน swing high ด้านบนได้เหมือนเดิมนะครับ กลยุทธ์ในการเทรดของเราก็คือนะครับ เรารอสัญญาณเนี่ยขึ้นมาทดสอบ ที่โซนแนวรับที่ 1 ก่อนแล้วรอสัญญาณแท่งเทียนกับตัว PA sell นะ เมื่อมีรูปแบบสัญญาณแท่งเทียนกับตัว PA sell เรา sell กลับลงมานะครับ เก็บ TP ที่ราคา 0.89440 นะ อ่ะ หรือราคานะครับ ขึ้นมาทดสอบนะครับ ที่โซนแนวต้านที่ 2 เราจะรอสัญญาณแท่งเทียน confirm นะครับกับตัว PA sell เมื่อมีสัญญาณ confirm แท่งเทียนกับตัว PA sell ที่โซนแนวต้านที่ 2 เนี่ย เราก็ sell กลับลงมานะครับ เก็บ TP แรกที่ราคา 0.89440 วาง stop loss นะครับไว้ที่ราคา 0.90105 นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของยูสวิสฟรังนะครับ